สวัสดีครับ พบกับลุงเสกชนบท Channel อีกแล้วนะครับอ่าคลิปนี้ก็ลุงเสกจะพามาตั้งค่าแสดงการโทรขณะใช้แอปนะครับ ก็คือเวลามีคนโทรมาเนี่ยคุณอยากจะให้มันเต็มจอแบบนี้ไหมหรือแบบ pop-up ขนาดเล็ก แล้วก็ขนาดเล็กลงนะ มันจะมีอยู่ สาม แบบให้เราเลือกนะ แต่เดี๋ยวผมทำให้ดูว่าบางคนเอ๊ะมันยังไงนะครับอ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตโทรออกไปกันแล้วกันเนาะใช้มือถืออีกเครื่องหนึ่งนะครับอ่ะ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ก็มันจะมีอยู่ สาม แบบกันแล้วกันเนาะบางคนอาจจะใช้แบบเต็มหน้าจอเลยนะ
Zero six one five two zero six four five four.
เห็นไหมครับ พอเต็มหน้าจอปุ๊บมันก็จะมีการแสดงรูปภาพที่เราตั้งค่าไว้เนาะอ่ะเดี๋ยวรูปแบบที่สองให้ดูก่อนเนาะ หลายๆคนอาจจะแบบว่าเออผมมาใช้รูปแบบที่สองแต่อยากเปลี่ยนมาเป็นเต็มหน้าจอเหมือนลุงเสกแล้วมีรูปภาพแสดงเดี๋ยวผมทำให้ดูนะไอ้ที่มีรูปภาพแสดงนะครับอ่ะมาดูรูปแบบที่สองนะครับอ่ะหลายคนอาจจะเปลี่ยนจากเต็มจอย่อมาเป็นขนาดเล็กนะครับ ให้ pop-up แบบกึ่งกลางเออนะครับ แต่ว่ามันจะไม่แสดงรูปภาพ ที่เราตั้งค่าไว้นะ
Zero six one five two zero six four five four.
นะเห็นไหมครับ มันจะแสดงแค่ กึ่งกลางอ่ะรูปแบบที่สามนะครับ เล็กลงนะครับ ลักษณะนี้นะครับ อ่ะให้ดูอีกรอบหนึ่งเนาะแต่บางคนเนี่ยเปิดแล้วอย่าอ่าไม่ต้องมาติ๊กตรงนี้นะ
Zero six one five two zero six four five four.
อ่าเห็นไหม ย่อเล็กลง แต่ว่าถ้าเรามาติ๊กไว้เนี่ยตรงนี้ มันจะแสดงหน้าเบอร์โทรศัพท์ขณะที่เรารับสายแล้วมันจะเห็นเบอร์ตลอดเนาะอันนี้ผมไม่ชอบเลยเพราะว่าผมกลัวมีคนอื่นมาเห็นนะเราก็จะปิดตรงนี้ให้เรารับสายแล้วมันก็จะเบอร์มันก็จะไม่แสดงนะครับเออทีนี้บางคนบอกว่าเอ๊ะลุงผมอยากได้เต็มหน้าจอแล้วแสดงรูปภาพเหมือนลุงเสก มันสามารถที่จะแสดงรูปภาพที่เราตั้งค่าได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปพ่อรูปแม่หรือรูปคนรักเนาะเดี๋ยวผมบอกนะครับอ่ะสมมติบางคนบอกเอ๊ะมันจะมาตั้งค่าตรงนี้ยังไงนะครับอ่ะอันนี้ผมกดออกเลยเนาะ เรามาที่รูปโทรศัพท์นะครับอ่ะ มารูปมุมขวามือนะครับ การตั้งค่าเนาะอ่ามาที่การแสดง โทรขณะใช้แอปตรงนี้นะครับ เห็นไหมมันจะขึ้นตรงนี้อ่ะทีนี้บางคนบอกเอ๊ะอยากให้มันมีภาพพื้นหลังเหมือนลุงเสกหรือว่าเป็นวิดีโอมาตรงนี้ ภาพพื้นหลังการโทรนะครับ นี่เห็นไหม จะเห็นตรงนี้ อันนี้ผมเลือกรูปแบบตรงนี้นะ ผมชอบตรงนี้นะ หรือบางคนอาจจะใช้ตรงนี้ก็ได้เออแต่ผมชอบตรงนี้นะเออ ปึ๊บ ภาพพื้นหลังนะครับ ให้มาเลือกตรงนี้อ่ะจะเห็นรูปบวกนะครับ รูปบวกเนี่ยเครื่องหมายบวกกดเข้าไป ทีนี้ให้เราเลือกเลยว่าเราจะเลือกเอาวิดีโอตัวไหนนะครับ หรือรูปภาพตัวไหนเนาะอ่ะเดี๋ยวลุงเสกขอรูปภาพ อ่า มันสามารถที่จะเลือกวิดีโอได้เนาะอ่ะผมขอเลือกเป็นวิดีโอนี้ก็แล้วกันเนาะนี่นะครับ อันนี้เต่าผมเพิ่งได้มาเนาะ นี่นะครับอ่าทีนี้มันจะมีรูปกรรไกรตรงนี้นะครับ หรือว่าเราจะเปิดเสียงตรงนี้ก็ได้
เต่าหายากนะครับเพื่อน
นี่รูปกรรไกรตรงนี้นะครับ ให้เราเลือกเข้าไปเนาะอ่าเราสามารถที่จะเลือกว่าเอ๊ะเราจะให้ วิดีโอตรงเนี้ยมันมันแสดงกี่นา อ่ามันได้ทั้งหมดสิบห้าวินาทีเนาะเนี่ยนะครับ นี่นะครับเออแต่ว่าเราสามารถที่จะเลือกช็อตตรงไหนก็ได้ที่เราจะเอามาวางแบบเออสวยๆอย่างเงี้ย อันนี้ผมขอเป็นตัวอย่างให้ดูกันแล้วกันเนาะนะครับอ่ะ อ่ะ แล้วก็กดเรียบร้อยนะครับอ่ารอสักครู่นะครับ เขาก็กำลังตัดต่อวิดีโอให้เรา แต่มันยังใช้ไม่ได้นะ เราต้องต้องเข้าไปตั้งค่าอีกอีกรอบหนึ่งนะ ตั้งค่าซ้ำเหมือนเก่านะครับ นะใจเย็นๆนะครับ นี่ ปึ๊บอ่ะเรียบร้อย ทีนี้มันจะขึ้นตรงนี้ว่าตั้งค่าพื้นหลังนี่นะครับ นี่ ผมก็จะใช้เสียง นี่นะครับ ตั้งค่าตรงนี้เลยนะครับ ปึ๊บอ่าเห็นไหม รูปแบบพื้นหลังเนี่ย เห็นไหม เราก็เลือกเลยเนี่ย จบจบแล้วเนาะ อ่ะทีนี้เรากดออกเลยนะครับ ผมจะโทรโทรออกดูว่าเออมันจะขึ้นไหมนะครับ ใจเย็นๆนะครับ
ไม่ได้เชื่ออะไรนะเฉยๆนะ
นี่นะครับ
ก็คือซื้อเลข
Zero six one five two zero six four five four.
อ่า ประมาณนี้เนาะ ก็ลองเอาไปทำดูนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ